สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์สาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้นะคะพี่จี๊ดมาเตรียมรถเพื่อส่งมอบลูกค้านะคะ ลูกค้าพี่จี๊ดชื่อคุณสมบัติค่ะ แล้วก็คุณสมบัตินะคะได้เลือกรับนะคะ เป็นรถ New NISSAN NAVARA นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอส แอล นะคะ และก็เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ คุณสมบัติตัดสินใจเลือกเป็นสีนี้นะคะ เพราะแกบอกว่าแกชอบสีนี้นะคะ แล้วก็ราคาปัจจุบันนะคะก็จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็พี่จี๊ดเนี่ยมาดูความเรียบร้อยนะคะ ว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ แต่อาจจะยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่ารถรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้สีเงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคำว่านิสสันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เริ่มจากไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนขนาดใหญ่นะคะ เวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ มาดูที่ล้อยางบ้างค่ะ ล้อยางรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถ ล้อยางกระทะนะคะ เป็นขอบ สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยาง สองศูนย์ห้า นะคะ ของ Bridgestone นะคะ ก็จะเพิ่มสมรรถนะให้การขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ รถรุ่นนี้นะคะพี่จี๊ดค่ะ ให้ติดตั้งฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะคะ แล้วก็คุณสมบัติก็ได้เลือกเปอร์เซ็นต์สีฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และพี่จี๊ดก็ยังใส่คิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยอย่างนี้นะคะ มาดูที่ด้านท้ายตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายตัวรถพี่จี๊ดก็ยังติดตั้งเป็นกระบะ liner ให้กับลูกค้านะคะ เป็นของนิสสันเลยแบบนี้นะคะ นอกจากจะช่วยให้กระบะเนี่ยเวลาบรรทุกก็ไม่เสียรูปทรงนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกระบะด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เดิมๆจะไม่มีกันชนหลังนะคะพี่จี๊ดก็ใส่กันชนหลังขนาดใหญ่เป็นสีดำให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้เราจะมีสปอยเลอร์นะคะ เป็นตัวที่ติดมากับตัวรถแบบนี้เลย นะคะ ก็มาจากโรงงานเราก็จะมีสปอยเลอร์มีบ่า เวลาเราบรรทุกของเราก็วางได้นะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับโลโก้สีเงินแบบนี้ด้วยนะคะ โลโก้สีเงินเอ่อเป็นคำว่านิสสันตรงกลางด้วยนะคะโอเค รถรุ่นนี้เป็น เอส แอล ใช่ไหมคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า เอส แอล อยู่ท้ายฝากระโปรงเอ่อฝาตัวฝาท้ายแบบนี้ด้วยค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนเหมือนกันนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาเราเอ่อขับตอนกลางคืนก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ มาดูภายในตัวรถกันค่ะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบเก๋งนะคะ สามารถ control ตัวรถได้ดีนะคะ และรุ่น เอส แอล นะคะ เราก็จะมีวิทยุเป็นแบบ touch screen เจ็ด นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ ลูกค้า แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนนะคะ เลือกตำแหน่งเอาว่าเป็นเลขหนึ่งเลขสองแบบนี้เลยค่ะ โอเค แล้วก็มาดูที่เบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะเบาะผ้าที่ออกแบบมาอย่างดีนะคะ เพราะว่ามันจะระบายความร้อนแล้วก็ไม่อมฝุ่นนะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะอย่างดีค่ะ มาดูที่ตรงแคปบ้างนะคะ ตรงแคปเนี่ยเราก็จะให้เบาะแคปกับลูกค้าด้วยนะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ และส่วนด้านหลังก็จะมีแอร์หลังด้วยลูกค้า อันนี้ลูกค้าก็จะนั่งสบายไปตลอดเส้นทางเลย ได้ชมตัวรถทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของกระบะ King Cab เอส แอล ไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงพี่จี๊ดฝากด้วยนะคะ ว่าถ้าลูกค้าสนใจกระบะใช้งานนะคะ ก็มาสามารถนะคะเลือกรับรถแบบนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้เป็นแบบชุดแต่งนะคะ ก็จริงๆไปดูคลิปย้อนหลังของพี่จี๊ดได้นะคะ ว่าจะมีหลายแบบมากของกระบะค่ะ ว่ามีโปรหลายๆแบบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ